สวัสดีครับ มาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมวันนี้นะครับมาเจอกันกับบรรยากาศยามเช้าฝนตกเนาะอาจจะเห็นข้างหลังเบลอๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะแพนกล้องไว้ให้ดูนะเดี๋ยววันนี้เรามาทำต้มเลือดหมูนะครับนั่งกินกันหน้าบ้านเนาะกับบรรยากาศฝนพรำๆนะครับอาหารมื้อเช้าวันนี้นะฮะครับอากาศฝนตกนะครับบรรยากาศหน้าบ้านพีเอฟก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เลยนึกอยากกินต้มเลือดนะของอาจจะไม่ครบนะครับผม ไม่มีเลือดหมูไม่มีเครื่องในนะครับก็มีแค่เนื้อหมูนะครับกับ กระดูกเนาะก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะง่ายๆนะครับผมเพราะว่านึกอยากกินนะครับไม่ได้ซื้อของเตรียมไว้เนาะ นะครับเราก็มาตั้งเตาเลยนี่จะแพนให้ดูบรรยากาศนะหน้าบ้านจริงๆนะครับแบบนี้นะฮะนั่งกินอาหารแล้วก็มองออกไปข้างนอกแบบนี้นะครับ ตั้งน้ำให้พอจะเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่ กระดูก หมูนะครับผมเอาแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าอยากกินกันกี่ก้อนนะครับนี่ก็เอาให้น้ำซุปแค่หอมๆก็ประมาณสัก3-4ก้อนก็พอนะฮะ น้ำ1 ลิตรครึ่งนะครับผมกระดูกหมูสัก3ก้อนก็โอเคแล้วครับ ผมนะครับพี่เอฟก็ไม่ได้ทำแยกมาเนาะเพราะว่าจะใส่มาถ้วยเดียวเลยนะครับเพราะฝนตกเนาะก็จะมีกระเทียมนะครับผมพริกไทยดำนะฮะ ถ้ามีรากผักชีได้ก็รากผักชี3อันนะครับแต่ของพี่เอฟไม่มีนะวันนี้นะครับผมก็เลยใส่เป็น เม็ดผักชีแทนนะครับผมซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะครับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะฮะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก2ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำต้มให้ น้ำเดือดแล้วก็ให้กระดูกสุกนะครับผมแล้วก็ค่อยเอาเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปในน้ำซุปนะฮะแล้วก็จะใช้เป็นใบตำลึงนะครับผมเพราะว่าใบตำลึงเรามีเยอะนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปเดินหาเก็บใบตำลึงก่อนครับผม โอ้น้ำซุปเดือดแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะ ใส่ ส่วนผสมที่เราปรุงไว้นะส่วนผสมที่เราปรุงไว้นะครับผม ปึ๊บนี่ ถ้าเกิดมีพวกขึ้นช่ายนะครับ แล้วก็พวก รากของผักชีเนี่ยมันก็จะดูเข้มข้นกว่านี้เนาะ หมูสูตรง่ายๆนะครับสูตรอยากทำกินในวันที่ติดฝนนะฮะก็เดี๋ยวขออนุญาตใส่เนื้อหมูลงไปเลยนะครับผม ชวบ เราได้ใบตำลึงมาแล้วครับเราก็ใส่ใบตำลึงลงไปเลยรอแค่ใบตำลึงแค่สุกก็พอนะครับผมแค่พอยุบๆตัวเนาะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็รสชาติอะไรเดี๋ยวเราก็ลองชิมกันดูนะฮะก็ขออนุญาตนะครับผมวันนี้ก็คลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับผมพีเอฟขออนุญาต รับประทานอาหารเช้านะครับพร้อมกับบรรยากาศ นี่ฝนโปรยปลายนี่นะฮะ หมอกบางๆที่ยอดเขานะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พีเอฟขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย